สวัสดีค่ะ กิฟ Open Road ค่ะ วันนี้นะคะ น้องกิฟก็นำรถตู้สมรรถนะดี ผู้บริหารต้องมีติดบ้านไว้สักหนึ่งคัน นั่นก็คือ Volkswagen Caravelle 2.0 Minor Change แล้วรถคันนี้เป็นรถปี 2016 มือเดียวออกห้างป้ายแดง และที่สำคัญคันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆค่ะ เลขไมล์แค่แสนโลเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราชมความสวยงามไปพร้อมๆกัน เราจะเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาก็มาพร้อมโลโก้ Volkswagen แบบนี้คาดด้วยโครเมียมสีเงินทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น โคมไฟหน้าของเขาใสแจ๋วแบบนี้ แล้วไฟด้านในของเขานะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ไบซีนอนมาพร้อมกับ daytime running light ที่อยู่ในโคมเดียวกันแบบนี้เลย ด้านล่างสุดก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ ภายใต้ฝากระโปรงของเขานะคะ ก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,000 ซีซี 4 สูบให้กำลังสูงสุด 180 แรงม้า มาพร้อมกับไบเทอร์โบคู่นั่นเองค่ะ คันนี้มาพร้อมกับประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งค่ะ ใช้งานง่ายมากๆ สามารถ control จากมือจับตรงนี้ หรือรีโมทก็ได้ค่ะ หรือจะ control จากด้านหน้าของคนขับก็ได้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เห็นข้างในกันแล้วใช่ไหมคะ บอกเลยว่าหรูหราอลังการมากๆ แล้วในเรื่องของความสะดวกสบายก็จัดมาให้เต็ม Entertainment ก็โอ้โห บอกเลยว่าอลังการสุดๆค่ะ ด้านหลังในเรื่องของความปลอดภัยก็จัดมาให้เต็ม มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดเปิดการมองเห็นเพิ่มความปลอดภัย เซ็นเซอร์อีก 4 จุดด้วยกัน ในส่วนของฝาท้ายของเขามาพร้อมกับระบบไฮดรอลิกค่ะ แค่เราสัมผัสเบาๆแบบนี้นะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัติเลยค่ะ ฟึบแบบนี้เลยค่ะ เสียง smooth มากๆเลย เบาะแถวที่ 2 แถวที่ 3 สามารถเลื่อนหน้าถอยหลังได้ เพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็ปรับองศาของการนั่งได้ดีแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าของเขาเนี่ยก็พื้นที่คือกว้างมากๆ มาเป็นเบาะหนังแท้แบบนี้สามารถปรับองศาของการนั่งได้ เบาะของคนขับนะคะเป็น manual board ซึ่งทนทานต่อการใช้งานมากๆ ในเรื่องของสภาพหนังนะคะ บอกเลยว่าดูดีทุกตำแหน่งที่นั่ง เพราะเบาะของเขานะคะไม่มีการฉีกขาดแตกลายงาแต่อย่างใดคือเนียนนุ่มแบบนี้ เวลาสัมผัสลงไปยังเด้งดึงรับกับมือของเราแบบนี้ บอกเลยว่าในเรื่องของการดูแลเจ้าของเดิมคือดูแลมาดีมากๆ และเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 100,000 โลเท่านั้นเจ้าของเดิม service ตามระยะตลอดเลยค่ะ ถ้าคนไหนนะคะต้องการรถที่มี book service ครบๆการดูแลถึงคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ตำแหน่งของคนขับก็มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะ 3 ก้านแบบสปอร์ตแบบนี้เลย หุ้มหนังจับกระทัดมือมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของคอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะมีความเรียบเนียนแบบนี้นะคะ ไม่มีซีดจางแตกหักแต่อย่างใด ในส่วนของหน้าจอตรงกลางเป็นหน้าจอทัชสกรีน แล้วก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าที่อยู่ด้านหลังสองฝั่งนะคะ เราสามารถ control จากตำแหน่งของคนขับไปได้นะคะ แค่กดสัมผัสเบาๆแบบนี้ ประตูก็จะเปิดอัตโนมัติเลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนใช้งานมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ แล้วหัวใจสำคัญของเขาก็คือในเรื่องของเกียร์นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ DSG นั่นเอง เป็นเกียร์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความเสถียรภาพมากๆเลยนะคะ ถ้าคนไหนได้ครอบครองบอกเลยว่าขับสนุกขับมันแน่ๆกับ Volkswagen Caravelle คันนี้ค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ สามารถนั่ง 5 คนกันได้สบายๆเลยค่ะ และตำแหน่งแถวที่2นี่คือสบายสุดๆ มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเอนหน้าเอนหลังแบบนี้นะคะ นี่ ยืดองศาการนอนได้เอียงๆแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เลย แล้วก็มีสำหรับที่รองน่องเปิดขึ้นมาใช้งานแบบนี้ได้เลยนะคะ เพิ่มความสบายมากยิ่งขึ้นเวลาเราเดินทางไกลๆนั่นเองค่ะ นี่เลยฟืบได้องศาการนอนที่สบายมากๆเลยนะคะ นี่ประหนึ่งว่าเรานั่งโซฟาอยู่ที่บ้านนั่นเองค่ะฟืบแบบนี้เลย แล้วก็ยังมีหมอนรองคอให้กับเราแบบนี้ด้วยนะคะ สภาพของหนังบอกเลยว่าดีมากๆเลย ในเรื่องของแคร์ของเขาเนี่ยก็คือเย็นรอบคันแบบนี้เลยค่ะ มีทุกตำแหน่งที่นั่งแบบนี้ให้กับเราเลยนะคะ สามารถ control จากด้านบนตรงนี้ได้เป็น Air Auto และรถคันนี้เขาก็คำนึงถึงในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็สุขภาพของเราด้วย คันนี้มีที่ฟอกอากาศให้กับเราด้วยนะคะ เป็นที่ฟอกอากาศของชาร์ปนั่นเองนะคะ ติดตั้งอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ และตรงกลางของเขาเนี่ยยังสามารถเปิดทีวีขึ้นมาได้ค่ะ เป็นระบบสไลด์นั่นเองนะคะปึ๊บแบบนี้เลยจ้า จอทีวีใหม่ๆแบบนี้ พร้อมสร้างความบันเทิงระหว่างการเดินทางให้กับลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็นี่จ้ะยังมีตำแหน่งกระจกกั้นกลางให้ด้วยนะคะ นี่ และตำแหน่งนี้นะคะสามารถดึงออกมาใช้งานได้ค่ะ นี่เลย สามารถทานอาหารได้ระหว่างเดินทางออกแบบมาได้ดี แล้วก็อเนกประสงค์มากๆ หรือใช้สำหรับนั่งทำงาน วาง iPad วางโน้ตบุ๊กได้สบายๆเลยนะคะตำแหน่งนี้โอ้โห ออกแบบมาได้อเนกประสงค์มากๆสำหรับคันนี้ ถ้าคนไหนกำลังมองหารถยนต์ที่สมรรถนะดี แล้วก็การใช้งานที่หลากหลายไม่ควรมองข้าม Volkswagen Caravelle คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถตู้ VIP ไม่ควรมองข้าม Volkswagen Caravelle คันนี้ค่ะ ในเรื่องของสมรรถนะก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ สุดยอดอย่างแน่นอน อย่าลืมเข้ามาชมกันจริงและทดลองขับกับเราได้ทุกวัน ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งสำหรับวันนี้กิฟกับ Volkswagen Caravelle ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ